คำถามยอดฮิตที่ตม.และศุลกากรมักจะถามเวลาเราไปต่างประเทศ อันนี้จะมีคำถามยอดฮิตห้าคำถามนะครับ แสดงว่าถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนไง จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนจากประเทศอย่างไทยอย่างเดียวที่เวลาเดินทาง แต่ว่าคนทั่วโลกโดยอย่างเช่นประเทศที่เขามีพาสปอร์ตที่ไม่ต้องขอวีซ่าทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังต้องมีการเกรงๆอยู่บ้างเหมือนกันละมั้ง เพราะว่าเว็บนี้ก็ภาษาอังกฤษใช่ไหมเออว่าขนาดไม่ต้องขอวีซ่านะ แต่ว่าเวลาเจอตม.หรือศุลกากรก็ยังต้องเกรงๆเหมือนกันตม.ก็คือก็บางที่เขาจะเรียกว่า passport control หรือ border control ส่วนของศุลกากรก็คือ custom นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาษีทั้งหลาย หรือตรวจสิ่งแปลกปลอม ก็ส่วนบางทีเขาก็กังวลเรื่องศุลกากร เพราะว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็จะซื้อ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 กลับมา แต่แล้วมันมาเกรงว่าโอ้จะโดนเช็คบิลเรื่องภาษีหรือเปล่า อ่ะมาดูตม.ก่อนนะครับคำถามแรกเลย what what is the purpose of your trip? คุณมาทำอะไรที่นี่ มีจุดประสงค์อะไรประมาณนี้ นี่มักจะเป็นคำถามแรก ๆ เลยที่นักเดินทางจะต้องถูกถาม คือไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเขาจะได้เช็คไงว่ามาตรงกับจุดประสงค์หรือเปล่า ก็ขอท่องเที่ยวมา เอ่อ มาเที่ยวตามที่ตอบหรือเปล่า หรือว่าขอมาเยี่ยมเยียน มาเยี่ยมเยียนหรือเปล่า จะได้เช็คเรื่องของวีซ่าว่าตรงอะไรไหม ทีนี้อย่าลืมนะครับ เขามีข้อมูลเราหมด จากการที่ยิ่งยิ่งถ้าเราขอวีซ่ามาเขามีข้อมูลเราหมดอยู่แล้ว ฉะนั้นจะต้องตอบตามความจริง อย่าไปโกหก เพราะว่าอาจส่งผลให้ถูกเข้าห้องเย็น หรือว่าท้ายร้ายแรงที่สุดก็คือไม่ให้เข้าประเทศ ทีนี้จะตอบยังไงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามาทำอะไรใช่ไหม อย่างเช่นถ้ามาเยี่ยมเยียนเนี่ย เยี่ยมแฟนเยี่ยมญาติเนี่ยอ่า I would like to go here for visiting my boyfriend girlfriend หรือ my relative หรือ my parents แต่ถ้ามาเที่ยวก็ I would like to go for travel uh, in Berlin London หรืออะไรก็เอาเฉพาะเมืองหลักๆอะโรม ปารีส อะไรอย่างนี้ สำเนียงไม่ค่อยดีนะครับ บอกไว้ก่อน คำถามยอดฮิตที่สอง How long do you intend to stay? หมายถึงว่าคุณอยากจะคุณจะมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน จริงๆ แล้วคำถามพวกนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอย่างเราเนี่ย เราก็คงจะพยายามตอบแค่สั้นๆก่อนนั่นแหละ แล้วเกิดเขามีอะไรเขาคงถามมาเอง บางทีเราก็อย่างถ้ามาเที่ยวเนี่ย บางทีเราก็อ่าไอ itinerary แผนการเดินทางที่เราทำขอวีซ่าไว้อะเราก็เตรียมมาด้วย หรือถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง คือขอวีซ่าก็ใช้แผนหนึ่งแต่ว่าเดินทางจริงใช้อีกแผนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราก็ถ้ามาเที่ยวจริงๆเราก็ต้องมีมีจดๆอะไรมาบ้างใช่ไหมก็สามารถเตรียมไว้ได้ เขาอาจจะไม่ได้ขอดูหรอก ส่วนใหญ่ไม่ได้ขอดู แต่แค่ว่าเราก็ตอบคำถามเขาให้ได้ละกัน ส่วนของเยี่ยมเยียนเนี่ยก็เตรียมพวกอะไรจดหมายเชิญเนี่ย อันนี้เขาอาจจะถามอาจจะขอดูก็ได้ ฉะนั้นก็เตรียมจดหมายเชิญ เตรียมเอกสารไอ้ใบการันตี หรืออะไรที่ผู้เชิญเขาเคยส่งมาให้เนี่ยก็เตรียมเอาไว้ แล้วก็แน่นอนว่าผู้เชิญก็ต้องเตรียมพร้อมรับโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนนะครับ แค่ว่าบางส่วนที่เขาสงสัยเท่านั้นเอง แล้วเขาอาจจะได้มีการโทรไปถามคนเชิญ ก็แค่ถามว่ามากี่วันใช่ไหมก็ตามแผนไงที่ทำมาตามใบจองโรงแรมอ่ะถ้ามาเที่ยวนะ หรือถ้ามาเยี่ยมเยียนก็กี่วันนะก็ตามที่ขอวีซ่ามา ก็จริงๆแล้วเรามีตั๋วเครื่องบินอยู่ใช่ไหมซึ่งซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องปริ้นอะไรนะครับ แค่เซฟใส่มือถือเอาไว้เอ่อถ้าสมมุติเขาขอดูจะให้ดูได้ทันที ก็คือเขามักจะเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมักจะถามเกี่ยวกับระยะเวลาที่จะเดินทางเข้ามา เพราะว่าก็จะเช็คเรื่องวีซ่าอีกแหละ ว่ามันตรงไหมกับที่วีซ่าที่เขาระบุไว้บนใบวีซ่าเนี่ย อย่าลืมว่าก่อนจะถามเราอ่ะเขาต้องเอาพาสปอร์ตเราไปพลิกๆดูก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราต้องยื่นพาสปอร์ตให้เขาเพื่อประทับตรานี่ถูกป่ะ ซึ่งโดยมากถ้าเกิดใครที่เดินทางบ่อยๆอ่ะเขามักจะไม่ถามหรอก ที่ของของเราก็จะมีถามตอนขาเข้าอยู่บ้างนะครับ ว่าเออคำถามพวกนี้แหละ ว่าเออมามาทำอะไรที่นี่อ่ามากี่วันอะไรก็ว่าไปส่วนใหญ่จะถามอยู่แค่นี้แหละจำได้ว่าครั้งหลังสุดเนี่ยแค่เพิ่งจะอ้าปากพูดไปไม่เท่าไหร่ปุ๊บก็ก็โอเคละอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็ถามว่ามาทำอะไรที่นี่อ่าก็บอกว่าอ่า I will will go to Lugano first and then Zermatt then เอ่ออะไรต่อว่าไปเขาว่าโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาอาจจะถามเผื่อสำหรับบางทีบางบางประเทศพาสปอร์ตเขาไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหมเขาก็ต้องการรู้ระยะเวลาว่าจะอยู่เกินไอ้ที่โควต้าที่อยู่ได้หรือเปล่า เขาบอกว่านักเดินทางควรจะเตรียมแผนที่เตรียมการอธิบายไม่ใช่เตรียมแผนว่าจะอยู่นานเท่าไหร่ แล้วก็เออจะอยู่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์ หรือจะอยู่นานๆมากกว่าหนึ่งเดือนหรืออะไรอย่างนี้ เขาอาจจะถามว่าแล้วถ้าอยู่นานจะมาทำอะไรต่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็ก็บอกไปตามความจริงนะครับ บอกไปตามตรง ก็พูดภาษาเอ่อพูดภาษาไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรก็อธิบายไปถ้าพูดไปเท่าที่เราจะทำได้แหละ หรือไม่ก็ถ้ามีเอกสารนะนะที่เตรียมมาก็ยื่นให้เขาไปเลย ยื่นเอกสารไปก่อนเลยก็ได้ ถ้าถ้าพูดไม่เป็นอย่างเช่นอ่ะเยี่ยมเยียนก็อ่านพวกเอกสารผู้เชิญต่างๆที่พูดไป ก็ยื่นไปเลยแต่จริงๆแล้วว่าเอาว่าเยี่ยมเยียนส่วนใหญ่พูดได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะมักจะคุยกับคนต่างชาติอยู่แล้วถูกไหมหรือถ้าท่องเที่ยวก็พูดไม่เป็นก็ยื่นไอ้พวกแผนการท่องเที่ยวหรือใบจองโรงแรมที่เราทำมาก็ยื่นให้เขาไปดูก่อนเลยคำถามยอดฮิตอันดับสาม Where will you be staying คุณจะไปอยู่ที่ไหน เออ อันเนี้ยเคยโดนตอนครั้งแรกสุดที่มายุโรปเคยเคยโดนถาม เออก็จำได้ว่าตอบไปว่าเออ stay in Frankfurt เอ่อ two night and then go to เอ่อ Würzburg อะไรอย่างงี้ตอนนั้นเรายังเรียกชื่อเมืองยังยังไม่ไม่รู้ว่าอ่านตามภาษาอังกฤษนะนะ คืออาจจะต้องสเปคนิดนึง ในนี้เขาบอกว่าเออถ้าตอบแบบกว้างๆห้วนๆเกินไปเนี่ย เขาอาจจะยิ่งยกธงแดงยิ่งสงสัย อย่างเช่นบางคนก็บอกว่า อ๋อ ก็อยู่โฮสเทล อยู่กับเพื่อน หรืออยู่ Airbnb อย่างเงี้ยมันกว้างเกินไป จริงๆก็ถ้าอยู่โรงแรมก็บอกชื่อโรงแรมไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยู่กับผู้เชิญก็อ่า stay with my boyfriend ที่เมืองอะไร แล้วก็อะไรเขาจะพา he will bring me to travel nearby city or travel to Berlin หรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะเหมือนที่คุยคุยกับเขาไว้อ่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับที่ตมถามก็แชร์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตอบกว้างเกินไปเขาก็จะถามให้ถามเจาะลึกลงไปอีก แล้วก็ถ้ายังจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรเนี่ย ก็คงจะต้องโดน เอ่อ กักไว้ก่อน จนกว่าอะไรต่างๆมันจะชัดเจน ก็คือถ้าเราไม่เคลียร์เขาก็ไม่ปล่อยเราไปไม่ได้ไงใช่ไหมฉะนั้น คือไม่ได้ต้องตอบอะไรเยอะนะ แค่คุยพูดตามความจริง เหมือนกับที่เราได้เตรียมตัวมา ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหรือเยี่ยมเยียน คุยกันไว้ว่ายังไงก่อนมากับผู้เชิญ หรือว่าเที่ยวก็เตรียมตัวอะไรไว้ก็ คือมันไม่ต้องสำเนียงไม่ต้องเป๊ะอ่ะก็คือคือคือตอบไปเท่าที่มีอ่ะตอบไปแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คืองูงูปลาปลาหรือว่าอึกอึกอักอักก็ได้ แต่แค่ว่ามันต้องเป็นความจริงอ่าอย่างเช่นว่านักเดินทางที่ฉลาดก็จะ บอกชื่อโรงแรม ว่าจะไปอยู่โรงแรมชื่ออะไร หรือถ้ามาพักกับเพื่อน พักกับผู้เชิญ พักกับแฟนอะไรอย่างนี้ก็ที่อยู่ อยู่ที่ไหน หรือถ้าอยู่ Airbnb ก็ Airbnb ที่ไหนก็ว่ากันไป หรือ ง่ายที่สุดหลักฐานยื่นให้เขาดูไปเลย ใบจองอะไรอย่างนี้ หรือเยี่ยมเยียนก็เนี่ยใบการันตีหลักฐานผู้เชิญน่ะอีกเหมือนเดิม คือพูดไม่เป็นเนี่ยเอกสารคือตัวที่ช่วยเราได้ดีที่สุด ยอดฮิตอันดับสี่ What is your occupation คุณทำอาชีพอะไร โอ้ อันนี้ไม่เคยโดนถามแฮะ นี่มันคือคำถามที่มักจะไม่ได้ถามเอ่อเป็นอันดับแรกๆ อาจจะถามตอนที่เขาแบบเราตอบไอ้สามอันบนมันไม่ชัดเจนแล้วเขาอาจจะถามตรงนี้มา ถ้าคนทำงานอยู่แล้วคงไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็แค่บอกว่าเออทำอาชีพอะไรแค่นั้น อาจจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพไปด้วย ว่าอาชีพนี้ทำเกี่ยวกับอะไรเอออย่างเช่นบางคนเปิดร้านทำผม อ๋อ I am salon owner อ่า I do haircut and อะไรอะ and hair color หรืออะไรก็ว่ากันไป หรือถ้าไม่ได้ทำงานก็อ่าก็ I'm I'm not work เอ่อ I'm not working ส่วนใหญ่คนไม่ทำงานก็มักจะมีมีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์อยู่แล้วอ่าก็คือ my boyfriend send me เอ่อ send money to me every month อะไรก็ว่ากันไป คำถามสุดท้าย เป็นคำถามของศุลกากร ซึ่งเขาคงไม่ได้ถามอย่างอื่นแล้วแหละ อ่าซึ่งศุลกากรนี่คือเวลาหลังจากที่เรารับกระเป๋าที่สายพานแล้วเนี่ยก็จะต้องเจอช่องเขียวช่องแดง ซึ่งโดยส่วนมากถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้มีอะไรผิดปกติมา ไม่ได้มีของแพงอะไรมากมา หมายถึงว่าของที่เราจงใจซื้อมาไม่ใช่ของที่เราใช้ประจำนะครับเอ่อพวกมือถือหรือกล้องมันแพง แต่ว่ามันเป็นของที่เราใช้ประจำไงไม่เกี่ยวฉะนั้นก็คือเราก็มักจะออกช่องเขียวไปก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราเอ่อถูกสงสัย จะออกช่องเขียวแต่โดนสงสัยเพราะว่าขนมาเยอะเกินเหตุหรือยังไงก็เขาอาจจะเรียก แล้วเขาก็คำถามนี้ do you have anything to declare ก็คือคุณต้องมีอะไรที่จะสำแดงไหม แต่ที่เราไปยุโรปมาหลายรอบจะไม่เคยเจอเรื่องนี้ แต่ว่าบางประเทศ แม้แต่เอ่ออาจจะมีกรอกใบตอนขาเข้ารวมถึงใบศุลกากรนี้ด้วยว่าให้ติ๊กว่าคุณไม่ได้เอาอันนี้มานะ หรือคุณมีอะไรที่อะไรเข้าข่ายอะไรของเขาอะตามคำถามอะเป็นตารางเล็กๆให้กรอกหรืออะไรเงี้ย อย่างเช่นญี่ปุ่นเป็นต้น เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเออเราลงเครื่องที่ไหน แล้วก็มีของอะไรที่ต้องห้ามไหม สำหรับปลายทางของเรา อย่างเช่นถ้าเข้าอเมริกาก็คือ เอ่อของอาหารที่อบ หรืออาหารที่สำเร็จรูปก็สามารถ เอาเข้าได้โดยที่ไม่ต้องมีการตรวจสอบอะไร แต่ก็เน้นว่าต้องเป็นอยู่ในแพ็กเกจแล้วก็ยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาเนื้อหรือผลไม้หรือผักเข้ามาก็อาจจะถูกตรวจสอบ คำถามนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าถามว่ามีอะไรต้องสำแดงไหมถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามีเราต้องควักออกมานั่นแหละ อย่าให้เขาตรวจเอง เพราะว่าเกิดเขาตรวจเองก็อาจจะนำมาซึ่งการโดนปรับหรืออะไร ก็สรุป ห้าคำถามนะครับคำถามแรกก็คือเอ่อคุณ What is the purpose of your trip คุณมาทำอะไรที่นี่ I go for travel to เอ่อ Zurich to Munich อะไรก็ว่ากันไปสำหรับมาเที่ยว I go for visit my boyfriend girlfriend my relative my parents แล้วก็ควรต้องระบุรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงเท่าที่จะนึกได้ How long do you intend to stay คุณอยากจะคุณต้องการมาอยู่สักกี่วันอ่ะก็บอกจำนวนวันไป twenty days ยี่สิบ วัน ninety days เก้าสิบ วัน แล้วถ้าเกิดว่ามีแผนหรืออะไรจะอธิบายได้ก็พูดไป ก็พูดพูดพูดไปอย่าให้เขาตั้งตัว หมายถึงว่าเท่าที่เราจะนึกออกนะครับ ไม่ได้ต้องพูดอะไรยาวมากหรอก บางทีก็ตอบไปไม่เท่าไหร่เขาก็โอเคผ่านไปแล้ว อย่าลืมว่ามันมีคนอื่นต่อคิวอยู่เยอะ เขาคงไม่ได้มีเวลามาถามเรามากหรอก Where will you be staying คุณจะไปอยู่ที่ไหนอ๋อ stay at เอ่ออะไรดี Hotel in Frankfurt อะไรบอกชื่อชื่อโรงแรมไป หรือ stay at my boyfriend house at เอ่อถนนอะไรก็ว่าไป What is your occupation คุณทำอาชีพอะไร อ่า ก็ บอกไป แล้วก็สุดท้ายศุลกากรที่พูดไว้เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ต้องตอบอะไรก็คือถ้ามีก็ก็ควักออกมาเลย ที่ของที่ต้องสำแดงนะครับ อ่าตรงนี้ก็อยากจะได้ประสบการณ์นะครับของเพื่อนๆคนอื่นนะครับที่เวลาผ่านตม.หรือศุลกากรช่องเขียวช่องแดงเนี่ยมีเป็นยังไงเคยโดนถามอะไรบ้างนะครับก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์แล้วก็คนที่ฟังอยู่ก็อาจจะเลื่อนไปดูคอมเมนต์ก็ได้ถ้าเรากังวล ไม่เอ่อกลัวว่าเดี๋ยวตอนเข้าประเทศแล้วจะมีโดนถามอะไรหรือเปล่าก็ลองดูในคอมเมนต์เพิ่มเติมได้วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ